Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเอ็ดกันยายนหกสี่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบนะครับ เข้าแบบ สุยครับสุย ออกห้าสองเก้าผมให้สิบเก้านะครับเป็นเกือบทุกงวดเลยนะครับ ให้ศูนย์เก้าออกศูนย์แปด ปกติเข้าวิ่งเก้าอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกือบทุกงวดเลยนะครับ จะจะหลุดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งน้อยละแต้มน้อยละแต้มนะครับ ถ้าไม่เข้าตรงก็จะอาจจะหลุดอาจจะหลุด ครั้งละแต้มครั้งละแต้มนะครับ เรามาคำนวณ วันที่สิบเอ็ดเลยนะครับผมเป็นสูตรสองตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ ซึ่งคำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดให้เลยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ หกสาม สามหก หกสี่ สี่หก ให้สิบหกนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ สามสี่ สี่สาม เก้าสอง สองเก้า ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครที่เล่นนะครับอยากผมอยากให้เล่นแบบ ยกชุดไปเลยนะครับ ยกชุด ทั้งสิบ สิบสองหรือสิบสามตัวนะครับไปเล่น พิเศษก็สิบสามตัว ยกชุดปกติก็สิบสามตัว วี ไอ พี ก็สิบสามตัว บางวันมันมันจะเข้าสลับกันนะครับ เอาปกติมาออก วี ไอ พี เอา วี ไอ พี ไปออกปกติ แบบนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่น เด่นสี่ วิ่งเก้านะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ